สวัสดีค่ะ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ดิฉันมาตรวจ ส่องกล้อง ดูความผิดปกติของกระเพาะปัสสาวะนะคะวันนี้ นี่คือบรรยากาศรอบๆโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลอะไรนะ Dartford Valley ใช่ไหม จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วไปครั้งเดียวในชีวิตนี่แหละ ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็โดน refer มาโรงพยาบาลนี้ นะคะ ก็อยู่ในเขตของเมืองเคนต์ นะคะ หลังจากที่นั่งรถเมล์มาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับ ห้า นาทีนะคะ ก็ถึงโรงพยาบาล นี่ค่ะ โรงโรงพยาบาลนี้ นะคะ เราไปดูบรรยากาศข้างใน หลังจากที่เช็คอินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปที่จุด จุดตรวจไอ้กระเพาะปัสสาวะนะคะ มันก็จะมีเป็นจุดๆ เป็นโซนๆนะของเราถึงจุดที่หนึ่งค่ะ สุดท้ายนู่นมองเห็นลิบๆนะคะ เดินไกลพอสมควรนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะ อยู่ที่ ดัตฟอร์ด นะคะ เคนต์นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง <laughs> จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การทำการส่องกล้องนะคะ การส่องกล้องไปตรวจในกระเพาะปัสสาวะนะคะ บางคนก็ยังไม่เคยนะคะ ส่วนตัวเราก็เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ ก็อันนี้ชีวิตคนไทยในอังกฤษนะคะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องการส่องกล้องตรวจกระเพาะปัสสาวะนะคะ บางคนเนาะยังไม่เคยก็กลัวมากๆ เหมือนกับตัวดิฉันเองนี่แหละค่ะ ที่มาแชร์เพราะว่า <laughs> อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการที่เราจะไปตรวจส่องกล้อง ดูความผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะนะคะ มันมันมันไม่มันไม่ได้เจ็บปวดมาก แล้วก็มันไม่ได้ยุ่งยาก มันไม่ได้นานนะคะ ก็เขาทำแค่ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แป๊บเดียวเสร็จเลย เรายังรู้สึกตัวทุกอย่างนะคะ โดยเฉพาะที่อังกฤษนี้นะคะ ไม่ได้มีขายอย่างนะ <laughs> ไม่ว่ากรณีไหนๆนะคะ ดิฉันไปตรวจภายในทุกครั้งไม่เคยเจอขาหยั่งค่ะ มีแต่ เตียงแล้วก็กระดาษปูนะคะ แล้วก็ เราก็ชันหัวเข่าแค่นั้นเอง เขาก็จะจัดการของเขาเองค่ะพยาบาล เป็นทีมนะคะ ตรวจไอ้ ไอ้ส่องกล้องในกระเพาะปัสสาวะดูความผิดปกติ เพราะว่า ตัวดิฉันเองนี้เป็น กระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อย นะคะ นั่นมันก็สิ <laughs> พูดภาษาไทยก็จะพูดภาษาอีสานอยู่เรื่อยเนาะค่ะเนาะ มันก็จะปนมาหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตัวดิฉันเป็นคนอีสานเนาะ ภาษาบ้านๆนี่แหละค่ะดอกบ่ได้แม่นภาษาทางการแพทย์นะคะเพียงแต่อยากให้ทราบว่า มันไม่ได้น่ากลัวนะคะไปถึงโรงพยาบาลเขาก็จะตรวจปัสสาวะอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบในตอนนั้นเนาะ เสร็จแล้วก็จะเข้าห้องตามเออจะรอคิวรอคิว หลังจากที่เอาปัสสาวะให้หมอแล้วเนาะ มาให้พยาบาลแล้วเนาะเราก็จะไปรอคิว รอคิวเขาเรียกชื่อก็เข้าไปในห้อง ก็จะเจอทีม <laughs> มีทั้งหมอมีทั้งพยาบาลนี่แหละอยู่ในนั้น เป็นทีมนะคะ เขาก็จะแนะนำตัวชื่ออะไรบ้างนะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะที่พูดถึงนี้นะคะ เอ่อเป็นโรงพยาบาลของรัฐบาลค่ะ ก็ เสร็จแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าข้างบนไม่ต้องถอดนะคะ ไอ ถอดแต่กางเกงกับกางเกงในแล้วก็ไปนอนนะคะ ชันหัวเข่าแล้วก็เขาก็จะบอกเราว่าเขาทำความสะอาดนะก็จะรู้สึกเย็นเย็นวับวาบ <laughs> นะคะ จากนั้น เขาก็จะเเขาบอกว่าใส่เจลอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนิยาทาอะไรก็ไม่รู้ได้ยินแต่เจลเจลก็จะมีจออยู่ข้างๆเราให้ดูดูได้นะคะแต่ว่า ดิฉันไม่กล้าดูค่ะ เออบริเบิงค่ะ กับนอนซื่อๆเขาเขาไม่ได้ปิดตานะคะเขาให้ดูได้แต่ว่าตัวเองไม่ดูเอง นั่นแหละ ทีนี้เขาก็จะว่าใช่เขาก็จะอธิบายว่าเขาทำอะไรทำอะไรก่อนที่เขาจะลงมือตรวจแล้วนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณห้านาที เนาะ เขาก็จะเสร็จแล้วเขาก็จะสอด กล้องเนาะ มันเป็นลักษณะยังไงเราก็ไม่ได้ดูหรอกนะคะ แต่ว่ามันคงจะเล็กมากนั่นแหละเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกเจ็บตอนนั้น ตอนที่สอดเข้าไปในท่อปัสสาวะนะคะจนไปถึงกระเพาะปัสสาวะนะคะแล้วเขาก็จะวนอยู่ในนั้นรู้สึกว่าจะเติมน้ำเข้าไป นะคะ แล้วเขาก็จะตรวจดูตรงโน้นตรงนี้นะคะกล้องก็จะไปได้หมดนะคะตรวจละเอียด เสร็จแล้วห้านาที เขาก็จะบอกว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเขาก็จะบอกให้เราไปเข้าห้องน้ำฉี่แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เขาก็จะออกเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเราก็จะออกมาที่ กลุ่ม เจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจให้เราอะพยาบาลหรือว่า คณะทีมนั้นนะคะ เราก็ ไม่รู้มีหมอมีพยาบาลปะปนกันอยู่ นะคะ เขาก็จะบอกว่านี่ คุณ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติในกระเพาะปัสสาวะ นะ เธอคุณไม่ต้องกลุ้มใจเรื่องไอ้ที่มี เลือดปนออกมากับปัสสาวะนะคะ เพราะว่า ตรวจอัลตราซาวด์แล้วตอนโน้นมันก็ไม่เป็นไร ที่ ซี ที สแกนแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็ปกติ และตอนสุดท้ายนี่ที่ไปตรวจไอ้ ส่องกล้องเนี่ย เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ อ้าวหน้าจอก็มืดลงมืดลงนะคะ เพราะว่าอากาศมืดลงนั่นเองค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ตอนนี้นะคะก็ประมาณ สี่โมงกว่าแล้วอยู่ที่อังกฤษเนาะ นี่ก็นั่งอยู่ในครัวค่ะ <laughs> กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วก็กินโน่นกินนี่อิ่มหนำสำราญแล้วก็มาอัดคลิปวิดีโอมาเล่าให้ฟังนี่แหละค่ะ มาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะการเจ็บป่วยในต่างแดน มันคือเราอยู่ที่โรงพยาบาลท้องถิ่นเนาะ เขาก็จะ refer ไปโรงพยาบาล เฉพาะทาง วันนี้ไปโรงพยาบาลที่ไกลบ้านมากเลยอยู่ที่ดาร์ตฟอร์ดนะคะ อยู่ใกล้ๆเมืองเคนต์นั่นนะคะ เนาะ ก็นั่งรถเมล์ไปตั้งแต่เช้านะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับห้านาที ก็ไม่อยากนั่งรถไฟตอนเช้าเพราะว่าคนมันเยอะไงคนไปทำงานวันทำงานเนี่ยคนเยอะมากนะคะรถไฟ เต็ม ขี้เกียจไปยืน แล้วก็เลยนั่งรถเมล์สบายๆไป ถึงหน้าโรงพยาบาลเลยเนาะ หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเราก็จะทราบผลทันทีเลยนะคะ ทีมพยาบาลก็จะรายงานผลว่า ไม่มีอะไรผิดปกติหรือถ้าเรามีอะไรไม่ผิด ผิดปกติเขาก็จะบอกตอนนั้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเขาก็ให้จดหมายมาด้วยนะคะ <laughs> ให้จดหมายมาด้วยเพื่อเราจะได้มาอ่านอีกทีหนึ่งเพื่อว่าที่เพื่อที่ว่า มั่นใจว่าเราเข้าใจเนาะแต่เราเข้าใจหรอกเพราะว่าเราก็อยู่ที่นี่มานานถึงจะภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งนะคะแต่ก็ เข้าใจ ทุกอย่างค่ะก็เลยดีใจนะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ค่ะ ว่าการตรวจส่องกล้องใน ระบบทางเดินปัสสาวะนะ มัน มันไม่ได้น่ากลัวและน่าตกใจอย่างที่เราคิด คนอื่นอาจจะไม่กลัวแต่ว่าตัวดิฉันเนี่ยกว่าจะไป <laughs> กว่าจะไปตรวจ เออ คิดอยู่เป็นสองอาทิตย์นั่นแหละ ว่ามันจะเป็นยังไง มันไม่เจ็บนะคะ แต่หลังจาก ตรวจมาแล้วเขาก็บอกว่ามันอาจจะเจ็บแสบบ้าง เวลาเราฉี่เราปัสสาวะนะคะ ก็จะมีอาการเจ็บแสบบ้าง บางรายก็อาจจะมีเลือดปนออกมาบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่นี่ไม่ได้ให้ให้กินยาอะไรนะคะ เพราะว่าเราก็มียาฆ่าเชื้อที่เราเป็นกระเพาะปัสสาวะ นาน เรื้อรังน่ะ มันก็ได้กินอยู่วันละเม็ดนะคะ นั่นแหละเขาให้กินติดต่อกันหกเดือนค่ะ ก็ มีแค่นี้แหละค่ะ วันนี้ไปถึงโรงพยาบาลโน้น เมืองเคนนนนะคะ ไกลมากเลย วันนี้นะ ที่ที่นี่อ่ะเวลามีหมอเฉพาะทางหรือว่าไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะว่าเขาส่งเราไปเนี่ย ไปถึง โรงพยาบาลตาอยู่ตรงตรงโน้น โรงพยาบาล นี่อยู่ตรงนี้ ซี ที สแกนที่หนึ่ง ตรวจ ส่องกล้องอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรานะ โรงพยาบาลก็จะเป็นโรงพยาบาลจังหวัดก็ ก็ได้ทุกอย่างใช่ไหมคะ ก็ ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้มาแชร์ <laughs> แชร์เรื่องราวของตัวเองนี่แหละ อาจจะพูดกลับไปวนมาก็ ขอให้เข้าใจนะคะว่าเป็นแค่มันเราไม่ได้เป็นมืออาชีพเนาะ เออทำ YouTube มานานก็จริงอยู่หรอก แต่ว่า ก็งูปลาปลาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ